เป็นไงครับผม
อ๋อวันนี้มา Jungle Walk นะครับผมที่ TheMallLifeStore งามวงวานนะครับผมก็ดีสนุกมากเอาจริงๆปกติก็ไม่เคยมีโอกาสได้แบบเดินมาเดินดูสัตว์ที่แบบเป็น exotic pet อะไรแบบนี้มากเท่าไหร่ครับผมก็ดีใจที่วันนี้ได้มาแล้วกันครับผมได้มาเจอน้องๆได้มาเจออะไรหลากหลายอย่างมีกิจกรรม adventure ให้ทำด้วยครับ
Feel แบบว่าไม่ใช่น้องแมวบ้านเราและ
ใช่แต่ตะกี้เหมือนอยู่นะตัวโคอาติเหรอครับ ที่มีโอกาสได้อุ้มตะกี้เหมือนอุ้มอาซาอุ้มกองเต้อยู่อะไรเงี้ยแต่น้องก็อาจจะดิ้นเยอะกว่าหน่อยแต่น่ารักน่ารัก
เออ เออ อืม
ปกติเราเคยได้แบบไปเที่ยวอะไรแบบนี้ไหมที่แบบไปเจอสัตว์แปลกๆอะไรแบบ
ไม่ค่อยเลยครับผมเอาจริงๆถ้าเกิดแบบไปดูสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะไปแบบตามพวกสวนสัตว์แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสัตว์ basic ทั่วไปสิงโตเสืออะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เจอแบบพวก ลิงแมงมุมอะไรเงี้ยนกเพลิแกนอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นสัตว์หาดูยากอยู่แล้วแต่วันนี้ TheMallLifeStore งามวงศ์วานเขาก็เอามารวมมาให้ที่นี่แหละก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
อืมแล้วเป็นไงเมื่อกี้ตื่นเต้นทุกอย่างเลยนะกับอะ
ใช่ครับผม
ได้ยินเสียงว้าวตลอดเวลาเลย
ผมรักสัตว์ไงครับพอแบบได้มาเจอสัตว์แปลกๆที่แบบเราอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยมีโอกาสได้ใกล้ชิดมากขนาดนี้ก็เลยรู้สึกว้าวเป็นพิเศษ
อืม
มีอะไรที่เราเห็นที่งานเนี้ยครั้งแรกไหมแบบอุ้ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแต่เกิดมา
เออ เออ
ก็มีนกเพลิแกนเนี่ยครับที่แบบปากยาวๆตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลิงแมงมุมด้วยลิงแมงมุมก็ไม่เคยเห็นครับผมก็ได้มาเห็นที่นี่ที่แรกคาปิบาร่าผมไม่แน่ใจว่า เคยเห็นหรือเปล่าแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เคยจับ
ที่ได้จับใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะจะได้ยินเสียงกับว่าจับได้ไหมขอจับได้ไหมตลอดทุกอย่างเลย
ใช่อยากลองสัมผัสไงครับผมอยากลองสัมผัสตัวน้องอยากสัมผัสขนน้องว่าแบบเออความรู้สึกจะเป็นยังไงอะไร
เออ
ไม่ได้กลัวอะไรใช่ไหมคะ
มี อ๋อไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวมีโอกาสแล้วก็อยากจะลอง
ไม่กลัว อืมเพราะเห็นแบบอ่ะข้างหน้างานกับแบบจับงูก็จับ
ใช่
เออ
ควายก็จับ
เออ
นกฮูกก็จับ
อืม
แต่กี้ลิงจับได้ผมก็จับแล้ว
เอาว่าถ้าเขาไม่ห้ามจับหมด
อ่าใช่อยากจับอยากจับครับ
เออเออ
งั้นให้ฝากงานนี้หน่อย
ได้ครับผมก็สำหรับงานJungle Walk นะครับผมก็สามารถมารับชมได้ที่ TheMallLifeStore งามวงศ์วานแห่งนี้นะครับผมก็จัดตั้งแต่วันที่ 10 ก็คือเมื่อวานจนถึงวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะครับผมช่วงนี้ช่วงปิดเทอมด้วยเด็กๆคนไหนที่สนใจก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่มาเดินเที่ยวเดินดูเดินชมกันได้มี ATV ให้ขับด้วยนะครับผมสนุกมากฝากด้วยครับ
อ่ะ อ่ะขอดูหน่อยเออ
กลับมาจากการรันวงการแฟชั่นของเรา
ครับผม
เออ
ยังไงบ้างคะ
งานไหนครับ
ปีนี้ไปแฟชั่นหลายงานอยู่เหมือนกัน
อ่าใช่ครับผมก็มีไปกับทั้ง Gucci แล้วก็ Ferrari ด้วยครับผมก็สนุกดีได้ไปทำอะไรใหม่ๆได้เจออะไรใหม่ๆที่แบบอาจจะยังไม่เคยได้เจอ ครับ
อย่างกุชชี่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะว่า
เออบ่อย
ใช่ใช่
ทุกปีอาจจะต้องรอติดตามกลัฟกับกุชชี่แต่ว่าเฟอร์
ๆใช่ ปี
ใช่ครับ
รารี่ปีนี้ว้าวมาก
นี้แบบเออมี
ใช่เป็นครั้งแรกครั้งแรกด้วยมันเป็นการเปิดโลกเปิดมุมใหม่ๆของเราแล้วกันเพราะว่า
เซอร์ไพรส์มาก
Ferrari เนี่ยทุกคนก็อาจจะรู้จักเรื่องรถเป็นส่วนใหญ่นะครับผมอาจจะไม่ได้รู้ว่าเออ Ferrari เขาก็มีแฟชั่น
เรื่องอื่นด้วย
เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ด้วยพอเราได้ไปเห็นก็ว้าวว้าวมากๆชอบชอบทุกๆชุดเลยครับ
เป็นไงครับแบบในงานเราแบบ มีสนใจอะไรบ้างไหมมีแบบเห็นแล้วก็อุ๊ยเออเล็ง
เล็งไว้อะ
มีชุดที่ใส่อะมีชุดที่ใส่อะสวยครับผมที่เป็นชุดยีนแล้วก็มีไทใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยแว่นเฟอร์รี่ก็สวยมากนะครับผมสามารถไปดูกันได้
อะไรบ้าง โอ้ยแต่ลุคนั้นน่ะก็เอาแฟนๆ
อืม
ใช่ใช่
แม่ๆที่ไทยอะ
เขาจะลาออกแล้วนะ
ใหม่
เออเขาลาออก
แม่แม่
ใหม่สำหรับผมมากเหมือนกันครับผมก็ตอนแรกภาพในหัวคือจะเป็นชุดแบบชุดรถแข่งหรือชุดอะไรแบบเวอร์ๆนิดนึงแต่พอได้ไปดูแฟชั่นได้ไปดูเสื้อผ้าเขาจริงๆเรียกได้ว่ามันสามารถแบบ
แล้วเนาะ เออ อ่าอ่า
match กับทุก everyday look ของทุกคนได้
ก็ถือก็เป็นแบบว่าเสื้อผ้าแฟชั่นปกตินี่แหละเนาะที่แบบ
ใช่สวยสวยด้วยครับผม
ไม่ได้แบบเวอร์เกินไปก็ใส่ได้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
มาอ่ะก่อนที่เราจะมีงานที่นู่นอะเห็นบอกว่ามีช่วงได้พักผ่อนด้วย
อ่าใช่ครับผม
ใช่ไหมได้พาคุณพ่อคุณแม่
ใช่ก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวที่อังกฤษครับผมก็ไปหลายเมืองเหมือนกันไปทั้งแมนเชสเตอร์ทั้งยอร์กซิตี้ทั้ง ออกฟอร์ดทั้งหลายหลายเมืองมากแล้วก็มาจบที่ลอนดอน
อืมนี่คือหนึ่งในความฝันเลยไหมที่แบบพ่อกลัฟเคยพูดตั้งแต่แรกๆเนาะว่า
เป็นไง
ใช่ครับ
อยากพาพ่อแม่แบบได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ แต่จริงๆอยากพาไปสวิตเซอร์แลนด์
อืม
ครับผมแต่ว่าตอนนั้นมี plan ว่าอยากจะไปดูบอลด้วยก็เลยเลือกที่จะไปอังกฤษแทนมากกว่าครับผมและนี่ก็เป็นเหมือนทริปยุโรปครั้งแรกของคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม
ก็ดีใจที่ได้พาไปครับ
อย่างคุณแม่กับพี่สาวอินไหม
เออ
พาไปดูบอลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างคุณพ่อกับกัฟเนี่ยก็น่าจะอินอยู่แล้ว
อื มแม่กับพี่สาวไม่ได้ไปครับ
อ๋อ ก็
อ๋อ
ใช่
คือทิ้งเลย
ก็ไม่ได้ทิ้งหรอกเขาก็ไปเดินเดินดูอะไรของเขาไปเที่ยวในเมืองของเขาเขาก็แยกกันไปสองคนเราก็แยกดูบอลกับพ่อกับเพื่อน
<laughs> ไม่จอยแล้วก็เออเนาะ อืม
กันครับ
เป็นยังไงบ้างคะครอบครัวเรา
เป็นไงบ้างเออ
feedback ยังไงบ้างกับการไปเที่ยวทริปนี้กับกับ
ก็ อาจจะมีคุณแม่อาจจะเซ็งๆหน่อยเพราะว่าโดนล้วงโทรศัพท์
อ๋อ
<laughs> ใช่
อืม
ก็คิดว่าถ้าเกิดไม่โดนล้วงก็อาจจะเป็นแบบทริปที่แบบสนุกสนานแต่ว่าจริงๆคุณแม่ก็ไม่ได้เครียดอะไรมากนะเขาก็เฮฮา
ก็อาจจะ แต่จริงๆมันก็เป็นเรื่อง
ตามปกติ
อืม
ถือว่าไปถึงละกันเพราะว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
ส่วนมากอะเนาะ
ไปเจอพี่ลูกกอล์ฟมาด้วยครับผมพี่ลูกกอล์ฟก็แซวบอกว่าแสดงว่าคุณแม่มาถึงอังกฤษแล้วครับ
อ่า มาถึงแล้วใช่แล้วเป็นไงเราได้เจอพี่ลูกกอล์ฟแล้วเราได้มีประสบการณ์การเดินกับพี่ลูกกอล์ฟบ้างไหม
ใช่ใช่ เอาไม่ได้เดินไม่ได้เดินเพราะว่าเราไปเงียบๆไงครับผมเราไปแบบแอบไปอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงปุ๊บก็ทานเสร็จพี่ลูกกอล์ฟก็ดันอยู่ร้านพอดีก็เลยเออมาทักทายอะไรนิดหน่อยแล้วก็
อ๋อ เพราะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเหมือนกันนะใช่ไหมร้านพี่ลูกกอล์ฟ
ใช่ใช่ คนไทยหลายคนไปเยอะมากครับ
อืมอ่ะ แล้วก็พอกลับมาเราก็มีงานเรื่อยๆเป็นไงครับเมื่อคืน <laughs> ปาร์ตี้เมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืน เมื่อคืนก็สนุกดีครับว่าสนุกดีแบบได้เจอเหมือนเพื่อนในวงการแบบหลากหลายคนมากๆเอาจริงๆรู้จักเกินแบบเกินเกือบเกินครึ่งงานอ่ะ
เป็นยังไงบ้างเออ เกินครึ่งอะเนาะอืม
คือแบบจะเดินไปเจอทางไหนก็แบบทักทายทักทายเหมือน
อ่า
feel สสเลยเมื่อวาน
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเราได้
ดูสด
ก็ดีครับสนุกสนุกก็มีปาร์ตี้นิดหน่อยแต่ก็นั่นแหละครับ
อ่า เออ
ทุกคนน่าจะชินกับภาพนี้กันแล้ว
แต่คือ เอ้ยเดี๋ยวเราโตแล้วไงใช่ไหมเราโตละ
ใช่ใช่ แต่ก่อนก็เป็น
ว่าแต่เดี๋ยวนี้แบบอ่ะเราก็แบบมีภาพให้แฟนๆได้เห็นเรื่อยๆว่าเออเราก็มีไปปาร์ตี้บ้างอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
กลับโต้แล้วนะอย่างเงี้ย
เออ
ใช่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 
โอเคเอาผลงานกันนิดนึง
เออ
ได้ฮะ
อืม
ฝากผลงานใช่ไหมครับ
เออท่านหน่อยอ่ะช่วงนี้
เอ
เออ
เราจะมี
า
จะถามเดี๋ยวก็ไปตอบอีก
อะไรให้แฟนๆได้แบบ
เพลงละกันเพลงละกัน
ไหนบอกลองเล่าให้ฟัง
มีอะไรอยากบอกบ้าง
เดี๋ ยวภายในปีนี้น่าจะได้รับฟังเพลงใหม่กันแล้วครับผมก็กำลังทำอยู่ เดี๋ยวรออดใจรอกันนิดนึงครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยภาพยนตร์เรื่องวันทองนะครับผมก็
เอ้ยจะได้ดูเมื่อไหร่อ่ะ
ปีหน้าครับภาพยนตร์วันทองน่าจะต้นปีหน้าเลยครับผมแล้วก็อาจจะมีละครที่แบบอาจจะเตรียมตัวถ่ายอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็แฟชั่นทั่วไปนี่แหละครับผม
เป็นปีเลยไหม
ค่ะ
เตรียมตัวถ่ายเนี่ยจะได้ดูใน69เลยไหม
ฝากด้วย ไม่ชัวร์ อันนี้น่าจะเป็นหน้าที่ของทีม production แล้วแหละ
ก็ต้องรอดูกันเนาะว่าจะยังไง
เดี๋ยว รอดูกันว่าเขาจะตัดเร็วหรือว่าอะไรแค่ไหน
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้อ่ะผู้จัดการเราเนี่ยมีการปล่อยโค้ดลับอะไรบางอย่างลง
หินเหรอหิน
อ๋อ
ในทวิตเตอร์ได้ F
งั้นเรียกผู้จัดการมาสัมเลยไหมครับ
ยังไงคะมันคือโค้ดลับอะไร
ไม่รู้ผมไม่ได้คิดโจทย์ผมไม่ได้คิดโจทย์
แฟนๆเขาก็คำนวณกันออกมาด้วยความเก่งกาจด้านคณิตศาสตร์ของแฟนๆเอาว่าผลมันออกมาว่า14
ต้องถามต้องถามพี่ผู้จัดการ ต้องถามพี่ผู้จัดการ
12 2025มันจะมีอะไรหรือเปล่ายังไงสิ
ครับ ไม่รู้สิครับ
เออเอาเป็นว่าใบสักสามคำได้ไหมเอออะไรอย่างเงี้ย
เออใบ้สักสามคำได้ไหม
ไม่รู้ครับ
อ่า
กา
สามคำ
บอกหน่อยสิ
เออ สักนิด
ไม่รู้เรื่อง
สักนิดสิ
เออ
ไม่รู้เลย ไม่รู้จริงๆฮะไม่รู้จริงๆเดี๋ยวรอ official ประกาศอะไรอีกที
ก็รอให้แฟนๆเนาะแต่ก็น่าจะมีอะไรพิเศษแหละ
เร็วๆนี้ดีกว่าใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยอาจจะเป็น
แฟนๆรองานประจำปี
น้องแมวตัวใหม่ล้อเล่น
เอ้ย
เลยเหรอ
ยัง ยังจะเอาเพิ่งนะ
<laughs> อะไรแบบนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันครับ
เออ
แอบถามเรื่องเพลงเมื่อสักครู่นิดนึงว่าจะมี featuring ไหมหรือว่า
featuring หรือมีอะไรไหม
คนร้องคนเดียวหรือยังไง
อื
เพลงใหม่
ม ไม่บอก
อ่า
<laughs>
ไม่ได้อะไรเลย
เออไม่ได้อะไร
<laughs> บอกไม่ได้
ไม่มีหลุด
เลย
ผมอยากให้เซอร์ไพรส์อยากให้
เขาไม่มีหลุดแน่นอน
อ๋ออยากให้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์กัน ครับผม
แต่ก็เออ
ไม่นานเกินรอเนาะ
สรุปร้องคนเดียว
อ้าวแต่คนเดียวแฟนๆก็เซอร์ไพรส์แน่นอนอยู่ดี
<laughs> ก็อาจจะ ครับผม
อืม
ใช่ไหมเพราะแฟนๆเขาก็รออยู่
ฝากติดตามด้วยครับ
เพราะว่าเห็นว่าแต่ละเพลงที่กราฟปล่อยออกมาเรื่อยๆมันก็จะแบบ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแบบมีอะไรแบบให้ว้าวว้าวว้าวมาเรื่อย
อืม ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าแนวเพลงใหม่นี่ก็จะเป็นแบบ ง่ายๆแล้วกันเป็น lo-fi หน่อยๆแบบดนตรีฟังเรื่อยๆคลอๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็จะเป็นเพลงเศร้า ใบ้ให้เป็นเพลงเศร้าแล้วกัน
เศร้าอีกแล้ว
ๆอืมเศร้า
ชอบเพลงเศร้า
ยากร้อน
เออปกติเป็นคนฟังเพลงเสพเพลง
ชอบเพลงเศร้า
เออ
เศร้า
ใช่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบมันทำให้แบบคนฟังรู้สึกอินได้ง่ายที่สุดแล้วก็เลยอยากจะ ถ่ายทอดเพลงเศร้าออกมา
หรือช่วงนี้มีเพลงเศร้าเพลงไหนแนะนำแฟนๆไหม
ไม่มีเลย
ฟังเพลงตัวเองอยู่เนาะใช่ไหมตั้งใจฟังตัวเองอยู่เออ
ใช่ฟัง เพลงเดิมๆแล้วกันนะครับผมฟังเพลงเดิมๆยังชอบเพลงเดิมๆอยู่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเจอเพลงใหม่ที่แบบถูกใจอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังแล้วกัน
อ่าอ่า
ถึงจะเป็นเพลงเศร้าแต่ก็ชีวิตจริงๆก็ไม่ได้เศร้าไม่ได้อกหักไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้เศร้าไม่ได้เศร้า ไม่ได้เศร้า
ไม่ได้เศร้า
ไม่ได้เศร้าเลย
ไม่ได้เศร้าเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้เศร้าไม่ได้อกหักเนาะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
happy ดีนะ
หรือเหงา
เหงาไหมก็เหงาแหละมันก็เหงาแหละมันก็เป็นปกติเนาะคนไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้
หรือเหงาอยู่หรือเปล่า
นี
ย
โอ้ย
มัน่ก็จะเหงาเหงา
อื
ใช่ใช่ใช่
ม
ไม่ลองคุยกับใครบ้างไม่ลองคุยกับใครบ้างเหรอครับ
อยากลองนะอยากลองนะแต่ว่ามันไม่ได้มีโอกาสไม่ได้เจอใครดีกว่าช่วงเนี้ย
ก็คือเปิดอยู่แต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอใคร
เปิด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 ตลอด ใช่ใช่ใช่ครับ
อยู่เป็นน้องน้อยของแม่แม่ต่อไป
<laughs> โตแล้วครับ
โตแล้วครับ
28แล้วครับ
เออขอโอกาสได้โตนะครับนี้เนาะเออ
ใช่ครับ
โอเค
ค่ะโอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
ขอบคุณ
ภาพนิ่งหน่อยนะ ไม่ทุกข์ครับ ครับ